สวัสดีค่ะ รถกระบะหล่อๆมีให้ชมอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายแอดมินด้วยนะคะ วันนี้แอดมินพามาชมกับ FORD เรนเจอร์ รถกระบะปี ศูนย์เจ็ด แคปเปิดได้ค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ภายในกว้างๆพื้นที่ใช้สอยเยอะๆนะคะ ขึ้นลงสะดวกค่ะ หรือจะใส่ของเข้าไปก็ได้นะคะ ทุกท่านกว้างมากค่ะ แคปเปิดได้นะคะ สะดวกคล่องตัวยิ่งขึ้น ทรงสวยค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เชื้อเพลิงดีเซล FORD เรนเจอร์ ปี ศูนย์เจ็ด นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ สีสันเดิมๆบางๆนะคะ หน้าเดิมหลังเดิม ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็นๆค่ะ ขับขี่กันได้เลยนะคะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานเลยค่ะ ขับขี่กันได้สบายค่ะ ทุกท่านไปใช้งานกันยาวๆได้เลยนะคะ รถสวยราคาไม่แพงค่ะ ใช้งานกันได้ปกติแบบนี้นะคะ สนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ เราใส่เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจเป็นช่องทางสำหรับการติดต่อ เพื่อที่ผู้ซื้อและผู้ขายจะได้ติดต่อเจรจาคุยรายละเอียดกันโดยตรงนะคะ ถ้าต้องการเดินทางไปดูรถถูกใจรถคันนี้นะคะ ท่านก็สามารถที่จะนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เช่นกันนะคะ กับผู้ขายโดยตรงค่ะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ